คนวันนี้นะคะ อย่าพูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นมีของกินมาฝากอีกแล้วค่ะทุกคนนี่ใครเคยกินบ้างคะทุกคนบอกว่าห่อใหญ่กว่าเดิมค่ะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่ามีน้ำจิ้มถ้วยใหญ่ด้วยนะคะทุกคนไม่เคยกินเหมือนกันแบบหมายถึงว่าไม่เคยกินมานานแล้วค่ะทุกคนบอกว่าเคยกินกันตั้งแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะตอนแบบเด็กๆแต่ตอนนี้คือแบบโตแล้วมั้ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนงั้นเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะคือแบบห่อใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าเฟิร์นอีกโอเคมากินกันเลย ตัดนะเฟิร์นขอตัด กลิ่นมาก่อนเลยเพื่อน นี่ทุกคนไก่เจ้าเก่ากับกุ๊ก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 มาอีกแล้วนะคะ ทุกคน ใหญ่มาก ใหญ่กว่าเดิมแบบเยอะมากดูเท่ากับมือเห็นปะทุกคนคือใหญ่มาก มัน ไม่รู้ว่าเคยกินกันไหมนะคะทุกคนก็คือว่าเขาจะต้องกินกับน้ำจิ้มไก่นะคะทุกคนนี่ เรียบร้อยจะหกไหม แล้วก็นี่นะคะคือน้ำจิ้มไก่นะคะทุกคนแล้วก็เอาไก่กุ๊กกุ๊กของเราเนี่ยนะคะทุกคนจิ้มกับน้ำจิ้มค่ะ นี่ดูยืดๆเลยยืดๆเลยนี่ดู แล้วก็โจ๊ะเข้าไปเนี่ย เหมือนย้อนวัยเด็ก ไม่ได้กินมานานมากจริงๆกินเลย มีอีกไหมอ่ะ ก็คือห่อใหญ่มากทุกคนดูใหญ่มากข้างในเยอะมากถูกปะ นี่ อร่อย ก็คือว่าตอนนี้คือจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดอะกินไปเมื่อไหร่เพราะว่ามันนานมากจริงๆทุกคนแล้วก็ดันไปเจออยู่ที่ไหนนะ ร้านหมูถูก อร่อยมาก ไม่ได้กินนานมากก็เลยแบบสอยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ดูทุกคนมันคือแบบ ยืดมาก เลย ไปทุกคนไป หาตำหากินกันทุกคนใหญ่มากใหญ่กว่าเดิมแล้วก็น้ำจิ้มถ้วยใหญ่มากไปลองหากินกันนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดหัวใจให้เฟิร์นด้วยนะคะทุกคนตรงนี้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 ใช่ไหมหรือว่าตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สักตรงกดให้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงตรงนะคะเจอกันทุกคนบ๊ายบาย